สวัสดีค่ะวันนี้เรามาพบกับ
สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับสองคนนะครับ เพราะว่า
เราพวกเราสองคนค่ะ เป็นพี่โยกัส
กับ
กับ
น้องไอเดีย
วันนี้มีอะไรคะลูก
อันนี้มีเมี่ยงปลา
เมี่ยงปลาเผา
เผา
ใช่เป็นปลาอะไรปลากระพง
ปลา กระพง
สวัสดีค่ะ วันนี้แม่จะมาห่อเมี่ยงให้เด็กๆ แต่แม่ไม่ได้เข้าฉากด้วยนะคะ เนี่ยจะมีน้ำจิ้มถั่วตัดนะคะทุกคน แล้วก็จะมี นี่น้ำจิ้มซีฟู้ด พอดีพี่ออกัสเพิ่งซ้อมบอลเสร็จนะคะ เราก็ไม่ได้ทำนะ แต่เราซื้อมานะคะ เดี๋ยวแม่ห่อให้ไอเดียดีกว่าค่ะ ไอเดียห่อเป็นเหรอคะลูก
ห่อเป็นค่ะ
โอเค เนี่ยไอเดียห่อผักอ่ะ โอเค
เอาเนื้อปลามา
เดี๋ยวแม่จะเอาหนังมันออกให้ก่อน เดี๋ยวต้องเอาหนังออกก่อน
เพราะว่าหนังมันเค็ม
ใช่ โอเคค่ะ
นี่
ไหนชื่อโอเค อ้ำเลย
อร่อยไหม
อร่อยเหรอลูก
อร่อยมาก
อร่อยที่สุดเลย
มาให้คน
อร่อยมากที่สุดเลยเดี๋ยวบอก
เดี๋ยวเนาะ เดี๋ยวห่อให้พี่ เดี๋ยวแม่ต้องเอาตรงนี้ออกก่อน ต้องเอาหนังมันออกก่อน ขออนุญาตนะคะทุกคน
เนื้อ
ผักสดมากเลยค่ะ
เดี๋ยวห่อให้พี่ออกก่อน นี่เนื้อปลานะคะ เนื้อปลา เอาขนมจีนไหมสักนิด
อันนี้นึงครับ
พี่ออกัสจะละล้าหน่อยนะคะ เพิ่งเตะบอลเสร็จ นี่ค่ะ ห่อเมี่ยง พี่ออกัส
อืม
เป็นไงมั่ง
อืม
ยอดใช่ไหม ไอเดียทำไม
เปรี้ยวเผ็ด เปรี้ยวเผ็ดซีฟู้ด แต่มันไม่ใช่ซีฟู้ด แต่มันคือน้ำจิ้มแดง อร่อยแน่ คนเดียว
อืมหมักเขาให้
ไง
เนื้อปลานะ
ขออนุญาตกินน้ำนะครับ
เนี่ยเนื้อปลา ขออนุญาตใช้มือนะคะ เพราะว่า คือ ขอโทษด้วยนะคะ คนที่ไม่ใช้มืออะค่ะ เพราะว่า หนูถนัดแบบนี้อยู่แล้วค่ะ
แม่ห่อให้
จะไม่แซ่บ
พี่กันหมดแล้วเหรอลูก
ครับเดี๋ยวถ้าอยู่กับคนอื่นแล้วก็
ห้ามใช้มือ
เพื่อนๆห้ามใช้มือนะครับเราจะดูน่าเกลียด
พ่อสอน
นี่ให้พี่ออกัสอีกนะคะทุกคน
ขนมจีนหน่อย
ดูน้ำจิ้มนะคะ
ไม่เผ็ดเนื้อเนี่ยเผ็ดหวานหวานเปรี้ยว
ลงไปเลย
เผ็ดสักหน่อย ผักสักหน่อย
ชื่อกำลังเดินทาง
อ่าง
ไง
อืม อร่อยตาเหลือก
ไอเดียหน่อยดิ แม่ห่อไอเดียหน่อย โอเคไหม
ข้าวปุ้น
ใช่ ขอบคุณ
ขออนุญาตกินน้ำนะคะแล้วก็เอาน้ำให้น้องหน่อย
นะครับ
อะไรอ่ะ
เอาผัก เอาน้ำจิ้มใส่ให้เดียอีกจ้า นี่ นะคะ อ้าวไอเดีย
ผมแต่ไม่ค่อยหิวแต่พอทำแบบนี้นะครับไม่ค่อยได้กินกินไป
เด็กๆอร่อยใหญ่เลยนะคะทุกคน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยนะคะ วันนี้แม่ก็ได้แจ้งเตือนมาจากเฟซหลักนะคะ ได้ครบทุกอย่างแล้วตอนนี้คน ผู้ติดตาม แชร์มันจะมีอะไรนะแชร์ที่เป็นแชร์5แชร์อะไรนั่นนะก็ครบแล้วแม่เหลืออย่างเดียวคือเหลือเวลานะคะแม่ก็จะได้โฆษณาแล้วค่ะ ยังไงก็ช่วยติดตามและช่วยเพิ่มเวลาให้หน่อยนะคะ
แม่ลืมเอาน้ำจิ้มให้เดียวเหรอ
เอาให้แต่แม่ใส่น้อย พ่ออยู่เบื้องหลังนะคะทุกคน พ่อไม่เข้าค่ะพี่กัสให้พี่กัสอีกก่อนพี่กัสอีกก่อน เดี๋ยวแม่จะให้ห่อกันเองแล้วค่ะแต่ตอนนี้หิวกลัวว่าห่อแล้วจะ แต่ใช่โชคดีเด็กๆชอบกินผักค่ะทุกคน
เละ
อ้าวดู น้ำจิ้มให้พี่กัสอีกชูบดูใครไม่ คลิปนี้ต้องน้ำลายไหลอ้าวกำลังเดินทางไป จุดหมายถึงแล้ว จุดหมายของคุณกำลังอ้ารับ ไอเดียให้แม่ห่อให้ไหมหรือห่อเอง
เออห่อเอง
ห่อเองโอเค
เดี๋ยวเราจะลองไม่เอาแบบขนมจีนบ้างนะคะ ว่ามันจะอร่อยไหม
โอ้ไอเดียใส่น้ำจิ้มเยอะมากค่ะทุกคน
โอ้ my god
เผ็ดแน่นอน
ไอเดียไม่เผ็ดนะลูก เช็ดมือค่ะ
เบื้องหลังเผ็ดแน่นอน
อืม
อืมเผ็ด
อร่อยไหมโอเคลากันก่อนก็ได้นะลาก่อนไหม
กินก่อน
อ่ะลาก่อนเดี๋ยวค่อยกินต่ออีกเนาะ โอเคสำหรับคลิปอะไรสำหรับคลิปปลาเผา
สำหรับคลิปนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้ง กดติดตาม
หลับแล้วน่ะ
กดแล้วก็ กดทุกอย่างให้หมดเลยนะ
โอเค
TikTok แล้วก็อย่าลืมก่ดติดตามเข้า
ใช
กด TikTok กด Facebook แล้วก็กด
ร่วม Facebook นะครับ กด YouTube ด้วยครับ
YouTube นะคะ กดทุกอย่างที่มีกดเลยนะ หนูขอร้อง โอเคถึง
ถ้าใครกดขอให้ร่ำรวยขอให้สวยขอให้หล่อ
วันนี้
สะสมนาทีนะคะตอนนี้นะคะ60,000 นาทีค่ะใกล้เข้ามาแล้วค่ะ ช่วยสนับสนุนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ